ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรเริ่มกันเลยค่ะกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยมาตรฐานมีเงื่อนไขกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต้องชำระเบี้ยประกันภัยในระยะเวลากี่วันนับตั้งแต่กรมธรรม์มีผลบังคับก45 วันข30 วันค60 วันง90 วันคุณคิดว่าระยะเวลากี่วันนับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับคะก็45 วันมากไปไหมหรือว่าน้อยไปขอ30 วันน้อยไปค่ะข้อ60 วันก็น่าจะคิดอยู่แต่งอ90 วันอันนี้ก็มากเกินไปจำไว้เสมอบางอย่างต้องจำบางอย่างต้องเข้าใจคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือ60 วันค่ะฉะนั้นบางอย่างที่คุณจะต้องรู้คุณจะต้องเข้าใจบางอย่างต้องเข้าใจแต่คุณจำเป็นต้องจำยากไหมคะไม่ได้ยากนะอยากรู้ว่าติวผ่านเป็นอย่างไรทักมาคุณฉัตรติวเตอร์ประกันเดี๋ยวจะแนะนำให้ค่ะ